เอามากันที่ น้ำใจของคนในวงการกีฬานะคะที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคเหนือนะคะที่ประสบ
อืม ครับ อุทกภัย
อุทกภัยในตอนนี้นะคะ ไปดูกันค่ะสำหรับนักกีฬาเจ็ตสกีนะคะ ที่รวมน้ำใจช่วยเหลือพี่น้องทางภาคเหนือที่จังหวัดสุโขทัยนั่นเองค่ะ สมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยนะคะร่วมกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม ข้าวของเครื่องใช้ อุปโภคบริโภคต่างๆ จากนักแข่งแล้วก็ทีมเจ็ตสกีนะคะเพื่อนำบางส่วนเนี่ยส่งไปที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมนั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้นะคะนักกีฬาเจ็ตสกีจิตอาสาทีมที่2เนี่ยก็มีการตั้งครัวกลางสำหรับผู้ประสบอุทกภัยณวัดตะเวดกลางอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ ก็มีการทำอาหารมีทำข้าวกล่องเพื่อแจกจ่ายชาวบ้าน รวมทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็จิตอาสาด้วยวันละ 3,000 กล่องเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการรับภารกิจลงพื้นที่ด้วยนำของอุปโภคบริโภคเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
คือเหมาะมากนะฮะเพราะว่าพาหนะที่เข้าถึงมันก็มีจำกัดนะและเจ็ตสกีเนี่ยก็ค่อนข้างคล่องแคล่วคล่องตัว
ค่ะ ใช่ กระทัดรัดด้วยนะคะ
ใช่ครับซึ่งสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยเนี่ยต่อจากนี้ก็ร้องขอเรือเจ็ตสกีให้มาช่วยในพื้นที่เพิ่มคืองี้
คือยังมีไม่พอ
ใช่คือส่วนหนึ่งเนี่ยมาแล้วแต่ว่าสถานการณ์ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
คันกั้นน้ำบางจุดเนี่ยก็เริ่มจะรับน้ำต่อไปไม่ไหวถ้าสมมุติหลังจากนี้ฝนตกมากขึ้นหรือน้ำเหนือหลากมามากกว่านี้สุโขทัยนี่คือ เป็นกลางตอนบนเหนือตอนล่างนะ
ค่ะอืม
ก็บางจุดก็อาจจะต้องเร่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่นะครับตอนนี้เรือท้องแบนเองแล้วก็เรือเจ็ตสกีบางส่วนไม่เพียงพอนะฮะก็อยากจะขอความร่วมมือจากเพื่อนๆชาวเจ็ตสกีร่วมกันส่งเรือและคนขับมาช่วยที่สุโขทัยเป็นการด่วนครับซึ่งล่าสุดก็มีการตอบรับครับจากทีม
อืม
Super Jet Racing Team นะฮะว่าจะนำทีมงานแล้วก็เรือท้องแบนรวมถึงเรือเจ็ตสกีส่งไปช่วยเหลือที่สุโขทัยแล้วครับแล้วก็ตรงนี้คุณผู้ชมที่ต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินย้ำว่าเรื่องฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับติดต่อไปได้ที่หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมผมมี2เบอร์2ท่านจดเลยนะฮะคุณจิราพร
ค่ะ อืม
0909914559 ทวนอีกทีฮะ 0909914559 และอีกท่านคือท่านคุณเสริมศักดิ์นะครับ 0965958599 0965958599 ย้ำอีกทีว่าต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนเกี่ยวกับเรื่องผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยก็ติดต่อ2ท่านนี้ได้เลย
ค่ะ ก็คือความเสียหายมีในบริเวณกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะเลยนะคะ แล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะให้ความช่วยเหลือด้วยหน่วยงานที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะ
ครับ
ก็คือหน่วยงานที่เราบอกนี่นะคะ เพราะว่าน่าจะใช้เรือเจ็ตสกีนี่แหละค่ะในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวภาคเหนือได้อย่างทันท่วงทีแล้วก็ทั่วถึงด้วย
ครับ
นะคะ
ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือกำลังทุนกำลังแรงกำลังทรัพย์นะฮะ
มีน้อยช่วยน้อยมีมากช่วยมากนะคะก็
ครับ
เราคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วค่ะ